ให้ความสุขทางวัตถุมันจะมีปัญหากับเรามากขึ้น เหมือนกัน เพราะเขาประดิษฐ์ประดอยอะไรขึ้นมาใหม่ๆแปลกๆยิ่งๆกันไปทุกที พอเราอยากได้ก็คือเราเป็นทาสมันนะ งั้นต้องระวังอย่าไปเป็นทาสของมัน คือเราอย่าไปอยากได้เพราะความหลงรักด้วยอวิชชาด้วยความโง่ ถ้าต้องการก็ต้องการด้วยสติปัญญาเอามาเท่าที่มันจะจำเป็นหรือควรจะมีอย่างนี้ก็ไม่เรียกว่าเป็นทาส มันยัง ยังจะง่ายหรือว่ามันยังยังจะควบคุมกันง่าย กว่าให้ความ รู้สึกเป็นกิเลสที่เป็นไปโดยสัญชาตญาณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิเลสตัณหา ทางเพศทางกามารมณ์ เรามันเป็นทาสของมันโดย ธรรมชาติ โดยสัญชาตญาณตามธรรมชาติ พอร่างกายมันเจริญวัยเติบโตขึ้นมาจนถึงขนาดที่เรียกว่าเป็นหนุ่มเป็นสาว ต่อมแกลนทั้งหลาย ทำหน้าที่เต็มที่ของมัน มันก็ต้องการในความรู้สึกชนิดนั้นแล้วเราก็ต้องไป เราก็ต้องรับใช้มัน นี่ส่วนใหญ่ก็เล็งถึงอันนี้ที่เรียกว่าเป็นทาส ต้องลุกไปหาสถาน เริงรมกามารมณ์เพื่อบำบัดความใคร่ ทาง กามารมณ์ หรือแม้แต่ลุกขึ้นไปสำเร็จความใคร่โดยตนเองเพื่อตนเองนี่ก็เรียกว่าเป็นทาสเหมือนกัน ไปคำนึงคำนวณดูตามที่มันผ่านมาแล้ว เมื่อคนหนึ่งมันทนอยู่ไม่ได้ต้องลุกไปบำบัดความใคร่ ที่ ร้านที่โรงแรมที่ไหนก็ตาม หรืออย่างน้อยที่สุดต้องไปบำบัดความใคร่แก่ตนเองทำลำพังก็ตาม เรียกว่าเราเป็นทาสมันมันจูงจมูกเราไป ถ้าอยากจะปลดเปลื้องตัวให้หลุดพ้นจาก ทาสความเป็นทาสอันนี้นั่นก็คือธรรมะ มันจะมากเกินไปหรือว่า พอดีไปคิดดูว่า มุ่งหมายของพุทธศาสนานี่มันต้องการจะให้หลุดพ้นจากความเป็นทาส เช่นว่าให้รักก็ไม่รักจะไม่ให้โกรธก็ไม่โกรธจะไม่ให้เกลียดก็ไม่เกลียดจะไม่ให้กลัวก็ไม่กลัว ให้มันหลุดพ้นจากความเป็นทาสตามธรรมชาติ คนเราพอมีอะไร มายั่วให้โกรธมันก็มันก็โกรธนะ นี่มันเป็นธาตุของความโกรธ มาให้กลัวมันก็กลัวมันมีกลัวโดยสัญชาตญาณอยู่แล้วมันก็ต้องกลัว ต้องปฏิบัติ ชนิดที่ให้หลุดออกมาจะได้จากไอ้การบีบบังคับของไอ้สิ่งเหล่านี้ ที่ให้รักไม่รักที่ให้โกรธไม่โกรธที่ให้กลัวไม่กลัวที่ให้ เศร้าหรือไม่เศร้าที่ให้วิตกกังวลก็ไม่วิตกกังวล ข้อผูกพันเหล่านั้นเราทำลาย เสีย โดยที่จิตจะไม่อยู่ ใต้นั่นอีกต่อไป ไอ้สิ่งเหล่านั้นมันคงมีอยู่ตามเดิมแต่เดี๋ยวนี้เรามีจิตใหม่ ที่อบรมดีแล้ว ที่สิ่งเหล่านั้นจะมา ลากเอาเราไปเป็นทาสไม่ได้ คือไปรักไปโกรธไปเกลียดไปกลัวไม่ได้เรียกว่าเราอยู่เหนือ เราอยู่เหนือ แม้แต่ความตาย คุณอาจจะยังไม่เข้าใจก็ได้ว่าทำไมจึงมีพูดว่าไม่ตายเหนือตายเป็นอมฤตธรรม เหนือเกิดเหนือแก่เหนือเจ็บเหนือตาย อาจจะเข้าใจผิดอยู่ก็ได้ จึงเอามาเขาหมายความแต่เพียงว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีปัญหากับเรานะ มันจะเจ็บก็ไม่ทำให้เราเป็นทุกข์มันจะแก่ก็ไม่ทำให้เราเป็นทุกข์มันจะตาย ก็ไม่ทำให้จิตเป็นทุกข์ นี่เรียกว่าอมฤตธรรมได้อมฤตธรรมอยู่เหนือเกิดเหนือแก่เหนือเจ็บเหนือตาย แล้วก็มีเนื้ออะไรอีกหลายๆอย่างที่ว่ามัน ทำให้เราเป็นทุกข์ ความเกิดแก่เจ็บตายนี่มันเป็นตามธรรมชาติทุกข์ตามธรรมชาติ ไอ้ความรักความโกรธความเกลียดความกลัวกิเลสเหล่าอื่นนั่นมันไม่ไม่ใช่ธรรมชาติคือมันไม่ต้องเกิดก็ได้ อ่ามันไม่เหมือนกับเกิดแก่เจ็บตายนี่มันต้องเกิดแน่ แต่เรื่องรักเรื่องโกรธเรื่องอะไรเรื่องไง ซึ่งไม่ใช่ธรรมชาตินั่นมันก็มี ที่ถ้าเราโง่ เผลออะไรไป มันก็มาเป็นนายเหนือเรา มันมาสวมเรา เราก็จะต้องเปลื้องออกไปพ้นเหมือนกับที่เราเปลื้องความเกิดแก่เจ็บตายออกไปได้ ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้น จะไป อยู่เดี๋ยวนี้หรือจะไปเกิดในชาติหน้าแล้วไม่มีความแก่ไม่มีความเจ็บไม่มีความตาย อย่างนั้นไม่ใช่ ถ้าเข้าใจอย่างนั้นมันก็ผิดนะแต่ก็มีคนเข้าใจอย่างนั้นอยู่เหมือนกัน จะเกิดในโลกที่ไม่มีความเกิดแก่เจ็บตาย มันบ้า มันต้องมีความเกิดแก่เจ็บตายอย่างนี้แต่ว่ามันไม่มีปัญหากับเรา มันไม่ทำอันตรายเรา ไม่ต้องมีความทุกข์เพราะความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย นี่เราอยู่เหนือเป็นพระอรหันต์อยู่เหนือ เราก็หัดตามรอยพระอรหันต์ไปได้ โดยไม่อวดดีว่าจะเป็นพระอรหันต์หรืออะไรก็ได้ แต่เราจะให้ความเกิดแก่เจ็บตายนี่มีความหมายน้อยลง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  จนไม่ย่ำยีจิตใจของเราให้เป็นทุกข์ ในอนาคตเมื่อคุณสึกออกไปแล้วคุณไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้หรือยังไง จะไปมีชีวิตที่ไม่ไม่ไม่มีอะไรทำให้จิตใจ เป็นทุกข์นะ ทั้งชนิดธรรมชาติคือเกิดแก่เจ็บตายหรือชนิดที่ไม่ใช่ธรรมชาติคือไปเป็นทาสของอารมณ์ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็เป็นทุกข์ชนิดที่ไม่ใช่ธรรมชาติ ที่จะต้องมีแน่นอน ไอ้เกิดแก่เจ็บตายต้องมีแน่นอนตายตัว ที่ทุกข์ที่มันไม่ได้ตายตัวมันมันอยู่ที่ความโง่ของเรามีหรือไม่มีมีมากหรือมีน้อย ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเข้าก็เป็นทุกข์เพราะเหตุนั้น ไม่ยึดมั่นถือมั่นมันก็ไม่เป็นทุกข์ อย่างนี้ก็เรียกว่าอิสระเหมือนกัน ท่านจำคำว่าอิสระมีจิตที่เป็นอิสระแล้วก็มันก็หลุดพ้น หลุดพ้นจึงเป็นอิสระหรือเป็นอิสระจึงเรียกว่าหลุดพ้นก็แล้วแต่จะมอง มันหลุดพ้น พอหลุดพ้นแล้วมันก็เย็นเป็นนิพพาน แล้วมันปกติที่สุด ไอ้สองสามความหมายนี่พัวพันกันอยู่จำไว้ดีๆต้องหลุดพ้น แล้วต้องเป็นอิสระ แล้วต้องปกตินะ ไม่มีอะไรที่ผิดปกติแก่จิตเนี่ยแล้วก็เย็นเป็นนิพพาน นั่นอยู่ในจิตที่เย็น เป็นนิพพานก็คือจิตที่หลุดพ้นที่อิสระที่ปกติ ที่บริสุทธิ์ แต่ความหมายทางศาสนาเขาใช้คำว่าหลุดพ้น เป็นส่วนใหญ่ วิโมกข์ก็หลุดพ้นวิมุตติก็หลุดพ้น หลุดพ้นแล้วก็เย็นเป็นนิพพานเอง ให้อยู่ ด้วยความ หลุดพ้นเนี่ย ผลของวิชาและวิมุตติ ความรู้แล้วก็หลุดพ้นอยู่ด้วยผลของวิชาและวิมุตติ นี่เป็น เป็นวิหารการอยู่ของพระพระอรหันต์ มันมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งมีคนมาถามพระพุทธเจ้าว่าอัญญะเดรัจฉีเหล่าอื่นทั้งหลาย เขาสนุกสนานกันอยู่ตลอดวันด้วยการพูดจา โต้เถียงกันว่า ของท่านผิดของเราถูก เราพิสูจน์ความผิดของท่านเราพิสูจน์ความถูกของเราแล้วก็สนุกสนานกันอยู่ ตามแบบของเดรัจฉีเหล่าอื่น แล้วพระสมณโคดมเล่า เป็นสุขสนุกสนานอยู่ด้วยอะไร พระเจ้าตรัสว่าเราอยู่สนุกสนานอยู่ด้วยผลของวิชาและวิมุตติ ผลของวิชาและวิมุตติคือรู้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 เท่าทันธรรมชาติ เรียกว่าวิชาไม่มีไม่มีอวิชชา แล้ววิมุตติคือหลุดพ้นจากความเป็นทาส ของสิ่งทั้งปวงอย่างที่ว่ามาแต่กี้ นี่เราสนุกสนานอยู่ด้วยผลของวิชาและวิมุตติ ในเมื่อลัทธิอื่นเดรัจฉีอื่นเขาสนุกสนานกันอยู่ด้วยการยกวาทะ อวดให้ความรู้ความ เป็นอยู่ลัทธิของตน เป็น สัจจาภินิเวศอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ของฉันเท่านั้นถูกของคนอื่นผิด เขาก็สนุกของเขาได้ นี่เราในฐานะเป็นพุทธบริษัทสาวกของพระพุทธเจ้า ขอให้เป็นสุขสนุกอยู่ด้วยผล มันเกิดมาจากวิชา และวิมุตติ นั่นคุณก็หาวิชาคือความรู้ที่ควรจะรู้ ให้มันพอแล้วมันก็วิมุตติคือหลุดจากความเป็นทาส ที่เป็นตามธรรมชาติ หรือที่มนุษย์มันสร้างขึ้นเอง มันก็คือธรรมชาติเหมือนกันนะแต่มนุษย์มันสร้างขึ้นเอง หรือเราควบคุมได้ ถ้าเราความเกิดแก่เจ็บตายนั้นมันเป็นธรรมชาติเราควบคุมมันไม่ได้ไม่ให้เป็นอย่างนั้นแต่เราทำให้มันไม่มีอิทธิพลเหนือเราได้ ไม่เกิดความทุกข์แก่เราได้ ตรงนี้คงจะเป็นบทเรียนที่ยากนะที่ว่าจะไม่ต้องเดือดร้อนเป็นทุกข์เพราะความเกิดแก่เจ็บตาย ต้องเรียนให้พอต้องศึกษาให้พอ